เปิดดวงครึ่งปีหลังกับ4ลัคนาราศีที่ดวงเฮงต่อยอดความรุ่งโรจน์ครับ สวัสดีครับอยู่ผมอาจารย์แมนโหรพลังเลขนะครับ ในการพยากรณ์ดวงดาวนะครับจะต้องดูในรอบการโคจรเนี่ยโดยละเอียดถี่ถ้วนนะครับ นอกจากการที่โคจร ไปสู่ราศีใดราศีหนึ่ง แล้วก็ต้องมีการโคจรแบบไม่ปกติด้วยนะครับ ในการโคจรของดาวในครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับมันมีลักษณะโคจรที่เรียกว่าไม่ปกติเนี่ยอยู่2ดวง นั่นก็คือดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะครับ ดังที่ ในคลิปแรกหมอแมนได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับว่าเป็นราศีที่กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับคราวนี้มันมีราศีที่ขึ้นชื่อว่าดวงก็ไม่ได้แย่นะ หลังจากการโคจรยกย้ายของดวงดาวในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยราหูย้ายพฤหัสย้ายเสาร์ย้ายดาวใหญ่3ดวงขึ้นชื่อว่าเป็นดาวตรีเทพเนี่ยยกย้ายเนี่ย ในเดือนเดียวกันเลยนะครับก็ส่งผลปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ดวงชะตาราศีต่างๆนานาเนี่ย แตกต่างกันไปนะครับ คราวนี้มันจะมีอยู่4ลัคนาราศีครับหรือว่า4ราศีเนี่ยแหละ ที่สามารถที่จะต่อยอดได้หลังจากที่ดาวย้ายละครั้งหนึ่งในเดือนพฤษภาคมจนมาถึงครึ่งปีหลังเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของดาวอีก2ดวง แต่4ลัคนาราศีเนี้ยก็ยังได้ผลดีอยู่นะครับ เรื่องของดาวการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับการโคจรของดวงดาวเนี่ยจะมีพักมนเสิร์ชนะครับ3ชนิดนะครับพักเนี่ยก็คือถอยหลังนะมนเนี่ยคือหยุดนิ่งเสิร์ชนี่คือเดินเร็วกว่าปกตินะครับหรือว่าหมอแมนชอบ ให้นิคเนมเขาว่าดาววิ่ง <laughs> นะครับ ในส่วนของดาวเสาร์เนี่ยนะครับนะที่โดยปกติแล้วในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยโคจรเข้าทับลัคนาราศีมีนนะครับแล้วก็จะอยู่เนี่ย2 ปีครึ่งนะครับแต่คราวนี้ในรอบวงโคจรของเขาเนี่ยปรากฏว่ามีการเดินถอยหลังเกิดขึ้นซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังปี68นี้ ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังนะครับจนข้ามราศีเลย ในวันที่23สิงหาคมนะครับ23สิงหาคม68ดาวเสาร์จะถอยมาทับลัคนาราศีกุม ซึ่งจะทำให้ราศีมีนเป็นไงปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างการเดินถอยหลังแล้วเขาจะเดินกลับไปตำแหน่งเดิมเนี่ยในวันที่13กุมภาพันธ์ปี2569นะครับเป็นการถอยหลังแล้วก็กว่าจะกลับไปที่ ตำแหน่งที่ เคยอยู่เดิมเนี่ย ใช้เวลา6เดือนเลยนะครับนานมากนะ แล้วก็ในส่วนของดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นการเดินไม่ปกติ แต่ไม่ใช่การถอยหลังครับเป็นการเดินเร็วกว่าปกติหรือว่าเป็นการวิ่งนะครับพฤหัสเดินเร็วกว่าปกตินะครับโดยที่จะเริ่มเดินเร็วจนข้ามราศี ในวันที่2ตุลาคมนะครับ เดิมเนี่ยพฤหัสเนี่ยย้ายมาทับอยู่ที่ลัคนาราศีมิถุน เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เขาอยู่มาเนี่ยพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยา พอถึงเดือนตุลาคมเท่านั้นแหละ2ตุลาคมพฤหัสบดีเดินเร็วจนข้ามราศีเลยนะครับนะจนองศาเนี่ยเกินราศี มิถุนไปก็ไปอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับซึ่ง ในเกณฑ์ทางโหรนี่ถือว่าเป็นดวงมาตรฐานที่สำคัญเพราะว่าครองตำแหน่งอุดด้วยนะครับแปลว่าสูงส่งแปลว่าชัยชนะ แน่นอนครับบังเกิดผลดีมากมายนะครับ ใน5ราศีแรกเราได้ฟังกันไปแล้วนะคราวนี้มันมี4ราศีหรือว่า4ลัคนาราศีที่ถือว่าสามารถที่จะต่อยอดจากช่วงก่อนที่ดาวดีๆนะครับดวงก็ดีพอครึ่งปีหลังมาเนี่ยดาวมีการเปลี่ยนแปลงมีเดินถอยหลังมีเดินเร็วเขาก็ยังได้รับผลดีอยู่อีกนะครับวันนี้เราจะพูดถึง4ลัคนาราศีนี้ครับได้แก่ ลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีมิถุน และลัคนาราศีตุลครับ4ราศีหรือว่า4ลัคนาราศีนี้นะครับถือว่า ดวงดีดวงเฮง ได้ประโยชน์จากการที่ดาวย้ายดวงในช่วงครึ่งปีหลังของคุณถือว่า ต่อยอดความเฮงต่อยอดความรุ่งโรจน์ได้อย่างเต็มที่นะครับดวงคือแผนที่ชีวิตดวงคือสิ่งที่บอกเรานะครับว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ จะเกิดเรื่องราวไม่ว่าจะดีไม่ว่าจะร้าย ดวงเนี่ยเขาก็ย่อมาจากดวงดาวนะครับการดูดวงก็คือการดูดาว นะนึกออกไหมส่วนในระยะหลังๆเนี่ยใครจะเพี้ยนมาว่าเฮ้ย ไพ่ก็คือการดูดวง ลูกเต๋าก็คือการดูดวง ศาสตร์การเสี่ยงทายอะไรก็คือการดูดวงอันนั้นคือมันเพี้ยนมา โดยโหราศาสตร์ที่เริ่มแรกเนี่ยนะครับกำเนิดมา 4,000 กว่าปีเนี่ย เขาดูจากดวงดาวนะครับดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ย สมัยก่อนเขาไม่มี เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะคำนวณหรือว่า แม้กระทั่งศาสนาเนี่ย ศาสนาหลายๆศาสนาก็ยังไม่ได้กำเนิดเกิดขึ้น นะครับ ศาสนาพุทธศาสนาเราเนี่ย 2,500 กว่าปี แต่โหราศาสตร์เนี่ยกำเนิด เริ่มต้น 4,000 กว่าปี เพราะฉะนั้นสมัยก่อนยังไม่มีศาสนาก็ดูเรื่องของดวงดาวดูเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเก็บเป็นสถิตินะครับ เอาไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้กับมนุษย์นั่นเองนะครับเพราะนั้น เรื่องของโหราศาสตร์และดวงดาวนะครับมันแยกกันไม่ได้นะดวงดาวเนี่ยดูดาราศาสตร์แล้วก็เอามาผนวกกับเกณฑ์ต่างๆกลายเป็นโหราศาสตร์ที่มีการทำนายชีวิตมนุษย์เข้ามานะครับอันนี้เราจะมาดูกันว่า ในส่วนของราศีและลัคนาราศีทั้ง4ราศีนี้นะครับมันดีอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ราศีแรกคือราศีเมษก่อนนะครับราศีเมษหรือลัคนาเมษนะครับสิ่งที่ต่อยอดได้ดีมากๆเลยนะครับหนึ่งเลยเรื่องโชคลาภครับโชคลาภนี้เห็นชัดมากๆนะครับณขณะนี้นะที่หมอแมนอัดคลิปอยู่นะครับหมอแมนพูดบ่อยมากๆสำหรับลัคนาราศีเมษว่าคุณเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของอาชีพการงานผู้สนับสนุน ผู้คนอุปถัมภ์เนี่ยคุณโดดเด่นมากๆเพราะว่าคุณมีราหูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนลาภะราหูแปลว่าอิทธิพล ราหูแปลว่าการเสี่ยงโชคราหูแปลว่าโชคลาภใหญ่นะครับ อยู่ในเป็นเกษตรในเรือนลาภะอยู่แล้วอะกระเด่นเรื่องโชคลาภเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับพอ23สิงหาคมดาวเสาร์ที่เป็นวินาศอยู่ขยับย้อนไป เป็น11แก่ลัคนาอยู่ในเรือนโชคลาภอีกและเสาร์อยู่กับราหูกลายเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะครับที่มีอิทธิพลในด้านการเสี่ยงโชคในด้าน เงินที่แบบ มาจากการเสี่ยงทุกรูปแบบเอางี้ดีกว่า <laughs> จะพูดไปก็มีชะงักนิดนึงเดี๋ยวพูดผิด ก็ ยุคสมัยนี้ยุคโซเชียลเนี่ยพูดผิดไม่ค่อยจะได้นะครับก็ต้องพยายามพูดให้มันถูกนะฮะเสาราหูคู่มิตร เขาบอกว่าเป็นคู่มิตรทางอบายมุขเป็นคู่มิตรทางการเสี่ยงโชคเป็นคู่มิตรในเรื่องของการตัดสินใจการมีพวกพ้อง การตัดสินใจงานใหญ่การลงทุนใหญ่เมกะโปรเจกต์ต่างๆโดดเด่นมากๆนะครับอยู่ในเรือนลาภะเป็นลาภอ่ะ โอ้โหดาวเสาร์ราหูเป็นลาภอ่ะมันอันนี้มันสุดๆนะดีมากๆนะครับ ใน เด้งที่2นะที่ เป็นเด้งแห่งความเฮงนะเป็นเด้งแห่งความเฮงเด้งที่2ก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่ณปัจจุบันเป็น3แก่ลัคนาอยู่ในราศีเมถุนขยับเดินเร็วไปที่ราศีกรกฎ ได้เกณฑ์มาตรฐานเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะ ราศีเมษมีเกณฑ์ดีเรื่องของทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องบ้าน รถยนต์ครอบครัวอสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินที่มีมูลค่า ดาวพฤหัสเป็นปฐมเกณฑ์ อะไรที่ รอคอยอยู่บางคนรอคอยบ้านหลังใหม่นะอยากได้บ้านใหญ่บางคนรอคอยอยากจะซื้อรถใหม่ นะครับบางคนอยากจะซื้อรถหรูสักคันหนึ่ง นะครับคือปฏิเสธไม่ได้บางคนเนี่ยคือมันเป็นความใฝ่ฝันเนาะบางทีแล้วเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ตามแหละบางทีมันเป็นความใฝ่ฝันนะครับนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้ค่าในเรื่องของการมอง สมมุติว่าเรามีรถหรูบ้านหรูเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ไปให้ค่าสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเฮ้ยเขามีของหรูรถหรูบ้านหรูไม่ใช่แต่ว่าเราให้ค่าในแง่ของในเรื่องของการประสบความสำเร็จมากกว่าแต่ต้องมีข้อแม้นะคุณจะต้องสำเร็จมันจริงๆนะไม่ใช่พยายามที่จะ ไปไขว่คว้าเป็นหนี้เป็นสินเพื่อที่ซื้อแบบ รถหรูๆสักคันหนึ่งเพื่อมาประดับบารมีเฉยๆอย่างนั้นไม่ได้นะครับอย่างนั้นไม่ดีใช้คำว่าอย่างนี้ละกันไม่ดีนะครับเราชื่นชอบเราซื้อของแพงๆหรือหรูๆเพราะว่าเป็นความชอบของเราหรือไลฟ์สไตล์ของเราแบบนั้นจะถูกต้องกว่า นะครับแล้วก็ต้องดูกำลังของตัวเองด้วยนะครับไม่ต้องไปไขว่คว้ามากนึกออกไหม ไม่ต้อง wannabe อ่ะนึกออกว่า ให้เราเป็นแบบ เป็น to be อ่ะก็คือให้เป็นจริงๆแต่ไม่ต้องแบบ wannabe ไม่ต้องแบบพยายามอยากจะเป็นอะไรเงี้ยไม่เอานะ ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองแต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้นะ ดาวพฤหัสบดีสถิตในเรือนพันธุความสำเร็จ จะไปอยู่ที่เรื่องของทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องครอบครัวอสังหาริมทรัพย์หรือแม้กระทั่งรถยนต์สังหาริมทรัพย์นะครับเพราะนั้นนี่คือจังหวะที่ดีมากๆนะนี่คือราศีแรกนะครับ ราศีต่อมาคือราศีพฤษภเนี่ยพฤษภเนี่ยหลายคนเนี่ยบอกลูกผีลูกคนเฮ้ยดีหรือแย่กันแน่นะเดาทางไม่ถูกนะครับตัวหมอแม่นี่เป็นคนลัคนาพฤษภนะครับเป็นหนึ่งคนที่กล้าพูดว่าดวงก็ดีดีตลอดไม่ค่อยตกนะครับหลังจากที่มันตกมาเยอะแล้ว <laughs> นึกออกไหมมันตกมาในอดีตเนี่ยดวงตกมา หลายรอบแล้วหนักนะครับ แต่ขึ้นอยู่ดวงบุคคลด้วยคราวนี้พฤษภเนี่ยมีมฤตยูอยู่เดิมนะก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนใช่ไหมต้องปรับเปลี่ยนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดวงดาวไม่ว่าจะเป็นดาวที่ให้ผลดีหรือให้ผลเสียเข้ามาเนี่ยพฤษภต้องคำนึงไว้อย่างหนึ่งว่าคุณจะอยู่เฉยๆอยู่จำเจไม่ได้ ต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนในเรื่องอะไรปรับเปลี่ยนในเรื่องวิธีคิดวิธีการทำงาน ปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ช่องทางต่างๆนะครับวิธีการอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีนู่นนี่นั่นต้องศึกษาเรียนรู้อยู่เสมอ มฤตยูเนี่ยคือนวัตกรรมมฤตยูคือความ ไม่นิ่ง อยู่ไม่นิ่ง นะครับเพราะนั้นต้องคิดต้องสร้างสรรค์อยู่เสมอถ้าคุณเป็นคนที่คิดสร้างสรรค์อยู่เสมอเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอในโลกปัจจุบันนะครับมันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาคุณหมั่นเรียนรู้อยู่เสมอแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับแบบนี้ รอดแน่นอนเอาตัวรอดได้นะครับดาวเสาร์ก็จะย้ายไปอยู่ในเรือนกัมมะ นะครับแสดงว่างานเนี่ยมีสิทธิ์ที่คุณจะเอางานเก่าๆมาปัดฝุ่นแล้วก็นำมาทำใหม่ให้มันใหญ่กว่าเดิมคุณอาจจะเคยทำงานเก่าตรงนี้นะครับเคยทำสำเร็จมาแล้วคุณลองมองย้อนกลับไปเอางานเก่านี้มาทำแต่ว่าทำในสเกลที่มันใหญ่กว่าเดิมหรือว่าลองปรับเปลี่ยนวิธีการที่มัน modern กว่าเดิมแล้วมันจะประสบความสำเร็จจะมีคนช่วยจะมีบริวารช่วยจะมีคนรอบข้างให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนการเงินเป็นปราเกษตรและเป็นอุจจาวิราชถามว่าดีไหมดีแต่มันยังดีไม่สุดเพราะดาวเป็นปราเกษตร ในวันที่2ตุลาคมดาวพฤหัสบดีขยับเดินหน้าเป็น3แก่ลัคนาคราวนี้ดีมาก <laughs> คือเพราะหนึ่งเลยเนี่ย ดาวพฤหัสเป็นอุดคืออุดเนี่ยคือสูงส่งแล้วก็ชัยชนะ ดาวพฤหัสเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับหนึ่งเลยโชคลาภโอ้โชคลาภเป็นมหาอุดสูงส่ง2อาชีพเป็นอุดอ่ะคือสูงส่งอ่ะมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าตำแหน่งหน้าที่การงานการเดินทางหรือการพบปะผู้คนการมีสังคมใหม่ๆจะช่วยผลักดันสนับสนุนและส่งเสริมให้ชาวราศีพฤษภประสบความสำเร็จ อย่างขีดสุดเลยนะเป็น3เดือนที่น้ำขึ้นให้รีบตักเลยนะครับพฤษภเนี่ยต่อยอดจากของเดิมของเก่าแล้วจะดีกว่าเดิม กิจการหรืองานอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถกิจกรรมเชิงวิชาการอาชีพเกี่ยวกับการฝึกอบรมการสอนหรือแม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษาที่มีการเรียนการสอบแข่งขันจะโดดเด่นและประสบความสำเร็จอย่างที่สุดเลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังเป็นมหาอุดเมื่อไหร่เนี่ย เขาเรียกว่าส่งผลแบบชัดเจน นะครับ ขอเมาส์นิดนึงสักนาทีนึงสมัยก่อนหมอแมนเรียนโหรเรียนวิชาโหร10 กว่าปีก่อนมีการสอบวัด แข่งขันแค่ได้วัดระดับนะครับณขณะนั้นหมอแมนมีดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งมหาอุดแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ ในดวงไปสัมพันธ์กับดาวอังคาร พฤหัสอังคารเป็นคู่ปัญญาเฉียบแหลมนะครับอันนี้ขอโม้นิดนึงนะในช่วงเวลาแบบนั้นหมอแมนสอบวัดผลได้อันดับหนึ่งของสมาคมเลยนะครับแล้วเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยถึง3วิชา3ศาสตร์ด้วยคะแนนเต็ม100นะครับ ก็เป็นคนเขาเรียกว่าคนแรกในรอบหลายๆปีนะครับที่สมาคมไม่เคยมีมาก่อน เห็นไหมอันนี้โม้นิดนึง <laughs> ไม่รู้ว่าคนฟังแล้วอาจจะหมั่นไส้เอางี้ดีกว่าหมั่นไส้แน่นอนเอางี้ดีกว่า <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะอาจจะหมั่นไส้บ้างอะไรก็แบบคนที่ ขี้อิจฉาคนอื่นมันก็มีเยอะนะแต่ว่าหมอแมนพูดให้ฟังเพราะว่า เรากำลังพูดถึงลัคนาราศีพฤษภนะครับตัวหมอแมนเป็นคนลัคนาพฤษภนะครับแล้วก็เคยได้รับผลประโยชน์ในรอบที่พฤหัสโคจรลักษณะนี้มาแล้วเห็นไหม มันเป็นความบังเอิญนะช่วงที่ไปสอบแล้วดาวพฤหัสเดินเป็นอุดพอดีเดินเป็นมหาอุดคือสูงส่งไงชัยชนะเห็นป่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หนึ่งเลยสมมุติคนที่ฟังหมอแมนอยู่ตรงนี้อาจจะมีลูกศิษย์หรือมีอะไรก็ตามแต่ที่เป็นโหรนะหรือเพิ่งเรียนโหรเป็นหมอดูหรือเป็นอะไรเงี้ย คุณอยากจะศึกษาสรรพวิชาต่างๆหรือว่าศึกษาวิชาการ อะไรก็ตามแต่แหละเป็นศาสตร์อะไรที่คุณสนใจ คุณเลือกศึกษา นะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินดีคือเป็นอุดอย่างเงี้ย ถือว่า ถูกจังหวะถูกเวลามากๆนะครับคนที่ทำธุรกิจต่างๆที่ไม่ต้องเป็นโหรเป็นหมอดู ก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับ การพบเจอผู้คนใหม่ๆการมีวงสังคม ใหม่ๆหรือว่าพูดคุยในเรื่องเดียวกันเนี่ยจะช่วยส่งเสริม อาชีพการงานส่งเสริมชีวิตความรุ่งโรจน์อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับอันนี้คือพฤษภ เห็นไหม หลายๆคนจะมองไม่ออกว่าดาวมฤตยูทับลักษณ์แล้วมันจะดีได้ยังไงเห็นป่ะวันนี้หมอแมนมาแจกแจงให้ฟังแล้วนะว่ามันดีได้ยังไงนะครับต่อมาเนี่ยคือลัคนาราศีมิถุนนะครับ รวมไปถึงราศีมิถุนด้วยมิถุนเนี่ยคือ ดวงที่ดีที่สุดแล้วในปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ช่วงต้นปีกลางปีปลายปีนะครับโดยเฉพาะช่วงกลางปีปลายปีเนี่ยคือมันดีต่อเนื่อง นะครับช่วงพฤษภาที่ผ่านมาพฤหัสก็ทับลัคนาราศีแล้ว ก็ดีแล้วเรื่องการงานเรื่องความสำเร็จเรื่องคู่ครองความรักคนรักทุกอย่างดีมากๆนะครับบางคนก็ไม่เคยไปต่างประเทศก็ได้ไปต่างประเทศบางคนก็ไม่ได้ไปนานแล้วก็ได้ไปมีเกณฑ์เกี่ยวกับต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของแบบการมีโชคลาภนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหนุนดวงนะก็ดีมากๆนะครับพอ 23 สิงหาคมดาวเสาร์เนี่ยยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสุภะนะครับเสาเดิมอยู่กัมมะนะก็รู้สึกว่างานหนักแล้วก็เอางานเก่าๆลูกค้าเก่าๆกลับมาพอดาวเสาร์ไป เข้าสู่ตำแหน่งสุภะเจอราหู คราวนี้มันจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเป็นอีกก้าวหนึ่ง step up ขึ้นไปในชีวิตนะครับชีวิตมีความก้าวหน้าอีก step หนึ่งอีกระดับหนึ่งนะครับก็จะได้เจอคนที่เขามาช่วย คนทำธุรกิจจะเจอลูกค้าเจอคู่ค้าที่ดีเป็นรายใหญ่ ใคร Import Export ทำธุรกิจเกี่ยวต่างประเทศจะโดดเด่นมากๆเสาราหูเนี่ย เป็นดาวพวกพ้องที่ดีที่สุด เป็นดาวพวกพ้องเพราะว่าคุณจะได้รับการสนับสนุน จากคนที่แบบ เขาไม่ได้ดูอะไรมากมายอ่ะเขาแค่บางทีเขาแค่ชอบคุณอ่ะ เขาแค่ชอบคุณเขาแค่ ดูแล้วอ่ะเขาถูกชะตาถูกจริตด้วย เขาก็ช่วย <laughs> หรือว่าไม่ก็เขาก็ซื้อกับคุณนึกออกไหมถ้าคุณมีของจะขายอ่ะ แค่เขาถูกชะตาเขาก็ซื้อเขาก็ชอบอ่ะบางทีไม่ต้องพูดอะไรมากไม่ต้องแบบสินค้าคุณอ่ะอาจจะแบบไม่ดีเท่าอีกเจ้าหนึ่งด้วยแต่เขาก็ซื้อกับคุณน่ะ เพราะว่าเรื่อง connection เรื่องของแบบเฮ้ยเขาถูกใจเราถูกจริตเราอะไรแบบนี้ครับ มิถุนเนี่ยถือว่าดาว78เข้ามาในเรือนสุภะ เรื่องของ connection ทำให้ก้าวหน้านะครับ ใน step ที่2ดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาราศีเนี่ยเดินเร็ว แล้วยกเข้าสู่ตำแหน่งการเงิน ราศีมิถุน ตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปมีเกณฑ์ได้เงิน <laughs> มีเกณฑ์ได้เงินนะครับได้เงินจากไหนได้เงินจากงานของคุณเองนะครับนะจะ make money ให้ได้แบบดีเยอะนะ2คือได้เงินจากคู่ครองคนรักนะครับคู่ครองคนรักเนี่ยเจอแบบแฟนสายเปย์ใช่ไหมเปย์ให้นะฮะเป็นมหาอุดด้วยนะโอ้โหเขาเรียกว่าเปย์เยอะนะครับ3คือคุณอาจจะได้เซ็นสัญญาอะไรใหม่ๆคนทำธุรกิจเนาะหรือคนทำงานประจำก็ตามแต่จะได้เซ็นสัญญาใหม่ๆซึ่งสัญญานั้นนำพามา เรื่องของรายได้ที่เพิ่มพูนมากขึ้นนะครับเช่น เซ็นสัญญาอะไรใหม่แล้วค่าแรงเยอะกว่าเดิม อาจจะย้ายองค์กรแล้วก็มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วเงินมากกว่าเดิมหรืออยู่องค์กรเดิมแต่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วได้เงินเยอะกว่าเดิมนะครับ หรืออย่างที่แบบเอาที่ใกล้ตัวหมอแมนหน่อยก็ คือหมอแมนเป็นคนชอบดูฟุตบอล นักฟุตบอลเวลาเขาย้ายทีมนะ เวลาเขาย้ายทีมนะ เขาจะมีการเรียกค่าเหนื่อย เพิ่มมากขึ้นนะก็เหมือนกับแบบมันต้องมีค่าจ้างมากขึ้นเป็นการ step up ของตัวเขาเองย้ายองค์กรทีหนึ่งก็จะต้องมีค่าเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นนึกออกไหมหรือถ้าคุณไม่ย้ายองค์กรคุณอยู่องค์กรเดิมแต่แบบผลงานคุณดีมากฟอร์มคุณแบบคุณเตะบอลเก่งมากยิงประตูได้เยอะเขาก็ต่อสัญญา ใหม่ให้จากที่คุณรับอยู่นะประมาณสักแบบว่าสัปดาห์หนึ่งสัก 500,000 คือนักฟุตบอลต่างประเทศรับเยอะ <laughs> สัปดาห์หนึ่งอาจจะแบบ บางทีไม่ได้ 500,000 แต่สัปดาห์ละล้านยังมีนะสมมติแบบสัปดาห์หนึ่ง 500,000 เฮ้ยคุณ ยิงได้เยอะอ่ะคุณเป็นนักเตะแล้วคุณยิงได้เยอะ ต้นสังกัดต่อสัญญาอีกให้สัปดาห์ละ1 ล้านอย่างเงี้ย นึกออกไหม นี่แหละราศีมิถุนจะเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> มันจะได้ step up เพิ่มขึ้นมานะครับทั้ง รายได้ทั้งเรื่องงานความก้าวหน้านะครับหรือว่าการเซ็นสัญญาใหม่ๆนะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยใครโสดก็จะเจอคนที่ถูกใจแล้วเป็นแบบสายเปย์ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับแฟนคุณก็จะนะผลักดันอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือด้านการเงินอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับนี่คือราศีมิถุนนะครับ สุดท้ายครับราศีและลัคนาราศีตุลครับ ตุลเนี่ยนะก็เหมือนกับแบบเฮ้ยโอ้โหเมษพฤษภเมถุนเนี่ยเขาเป็นราศีที่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะเหมือนเป็นพวกเดียวกันเป็นก๊กเป็นเหล่าเดียวกันใช่ไหมแล้วตุลนะหลุดมาได้ยังไง <laughs> ตุลฮะตุลเนี่ยนะจะบอกว่ามองข้ามเขาไม่ได้เลยนะครับลัคนาราศีตุลนะ step แรกเลยดาวเสาร์เนี่ยยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งปุตตะเนาะก่อนหน้านี้ดาวราหูเนี่ยปุตตะเป็นเกษตร คุณอาจจะได้เริ่มสิ่งใหม่นะครับได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆ หรือว่าบางทีคุณอาจจะได้มีโชคลาภบ้างนะ มาเรื่อยๆนะ นับจากวันที่ดาวเสาร์ เดินถอยหลังกลับมา23 สิงหาคมเนี่ย มาประกบคู่กับพระราหูกลายเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ในเรื่องการเสี่ยงโชค เรื่องโชคลาภฟังให้ดีนะ คุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภใหญ่ที่เป็นเงินก้อน ที่มากกว่าเดิมมากกว่าที่คุณเคยได้มานะครับหมอแมนไม่รู้นะว่ามันจะปริมาณเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องของปริมาณเนี่ยขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะครับจะไปฟันธงว่าเฮ้ยคุณจะได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนไม่ได้ บางคนได้หลักล้านบางคน ข่าวที่เราเห็นก็เห็นอยู่แล้วบางทีได้เป็นหลัก30 ล้าน60 ล้านก็มีนะ10 กว่าล้านเนี่ยมีนะครับเพราะนั้นบอกไม่ได้แต่เสาราหูประกบคู่กันในเรือนปุตตะในเรือนโชคลาภ โอกาสมาแล้วนะครับรวมไปถึงธุรกิจการงานด้วยถ้าคุณกำลัง ลงทุนใหม่มีธุรกิจใหม่ๆให้ริเริ่ม สร้างสรรค์โอ้โหมันจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สามารถ turn กลับมา make money ให้คุณเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับเป็นจำนวนมากๆเลยอันนี้โดดเด่นมากนะครับเรื่องบุตรบริวารก็ดีมากๆถ้าคุณเป็น หัวหน้า หรือเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าขององค์กร คุณจะได้ลูกน้องที่เก่งมากคุณจะได้มือทองมือดีมาทำงานให้กับคุณครับ เป็นโอกาสที่ดีๆที่คุณจะใช้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าใช้เงินทำงาน ใช้คนให้เป็นอย่างเงี้ยคุณจะได้ลูกน้องที่เก่ง มากๆและสามารถมา make money มาทำเงินให้คุณเป็นกอบเป็นกำนะครับ step ที่2ดาวพฤหัสบดี เดิมอยู่ตำแหน่งสุภะก็ช่วยเรื่องความก้าวหน้าอยู่แล้วนะ ความโดดเด่นเรื่องการเรียนการสอบแข่งขันดีมากๆหลังจากวันที่2ตุลาดาวพฤหัสยกเข้าสู่ตำแหน่งกัมมะ มาเป็นมหาอุด เด่นเรื่องการงานเข้าไปอีกคราวนี้โอ้โห นะครับคนที่ถ้าเป็นนักเรียนนะแล้วหาที่เรียนอยู่จะได้ที่เรียนที่ดีมากๆนะที่เรียนที่แบบโด่งดังที่มีชื่อนะครับประสบความสำเร็จเรื่องการเรียนคนทำงานจะประสบความสำเร็จเรื่องการงานนะคุณอาจได้รับโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่แบบ คุณทำสำเร็จปุ๊บเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเติบโตก้าวกระโดดเลยนะครับถ้ามีโปรเจกต์ที่คุณต้องแข่งขันกันนะครับตั้งแต่2ตุลาคมเป็นต้นไปลัคนาราศีตุล เอาชนะได้หมดเลย นึกออกไหม มหาอุดคือชัยชนะนะครับการแข่งขันที่แบบไม่แพ้ และอยู่ในเรือนกรรมะแสดงว่าการ take action ของคุณการกระทำของคุณเนี่ยนะครับมันสามารถที่ ทำได้โดยไม่ผิดพลาดนะถึงผิดพลาดก็แก้ไขได้อะนะโดดเด่นสูงส่งเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการเรียน อาชีพนะครับ นี่แหละครับราศีตุลนะ โดดเด่นไหม แล้ว ช่วงที่ดาว ย้ายช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยต้องบอกว่า ราศีตุลเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยนะก่อนหน้านี้ไปเจอทั้งภพอริ ไปเจอทั้งภพมรณะนะครับอยู่แบบ ภาษาหมอแมนเรียกตุปัตตุเป๋ <laughs> มันเดินแบบตุปัตตุเป๋เดี๋ยวไปเจอมฤตยูบ้างในเรือนมรณะอย่างเงี้ยก่อนนั้นไป เวลาตอนเล็งดวงชะตาศุกร์เล็งรักเนี่ยก็ยังไป โยก เบียดเบียนกับดาวเสาร์อีกนะ <laughs> ก็มันรู้สึกว่ามันตะขิด ตะขวางใจยังไงไม่รู้นะครับแต่มันก็ยังแสวงหาความสำเร็จได้แต่มันมีปัญหามากหน่อย ครึ่งปีหลังต้องบอกงี้ปัญหาน้อยลงเยอะ แล้วก็ดาวประจำตัวเนี่ยเป็นช่วงที่เดินอยู่ในเรือนที่ดีเนี่ยติดต่อกันประมาณ3เดือนเลยนะครับ3เดือนเลยนะครับก็ น่าจะเริ่มตั้งแต่ เดือน กันยา สิงหากันยาตุลาอะไรพวกนี้นะครับสิงหากันยาตุลาเนี่ย ไปถึงเกือบพฤศจิกาเลยนะครับดาวประจำตัวค่อนข้างเดินดีมากๆนะครับ ก็นี่ก็คือจังหวะจากโคนของการต่อยอดความเฮงความรุ่งโรจน์นะครับที่ ต้องรีบคว้าเอาไว้นะ สรุปครับนี่คือ4ลัคนาราศีนะครับที่สามารถต่อยอดความเฮงความรุ่งโรจน์ได้ในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับโดยอ้างอิงจากการโคจรของดวงดาวหลักๆ2ดวงนั่นคือดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์โคจร ถอยหลังนะครับ จนมาเจอกับราหูกลายเป็นคู่มิตรใหญ่ก็ส่งผลให้ เกิดสิ่งที่มัน Amazing ขึ้นนะครับดาวพฤหัสบดีเดินเร็วนะครับเดินเสิร์ชเดินเร็วจนข้ามราศีไปอยู่ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งมหาอุดครับก็ส่งผลในเรื่องของความสูงส่งและชัยชนะ4ราศีนี้ครับเป็น4ราศีที่ได้ผล ดีแบบต่อยอดได้นะครับ ซึ่งราศีก่อนหน้านี้ที่หมอแมนทำคลิปลงไปแล้วก็มีตั้ง5ราศีที่พลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราสังเกตว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีราศีที่ มีแนวโน้มดวงดีขึ้นเนี่ยถึง9ราศีด้วยกันนะเห็นไหม มีแนวโน้มไปทางดี9ราศีนะครับเพราะนั้นมันก็จะเหลืออยู่3ราศีที่อาจจะต้องมีอะไรที่ต้องระมัดระวังหน่อยก็ต้องเป็นเรื่องของ คอนเทนต์ในคลิปอื่นถัดไปนะครับวันนี้ขอให้ทั้ง4ราศีที่หมอแมนพยากรณ์เนี่ยนะครับขอให้ประสบพบเจอแต่ ความเฮงความปังความรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรือง นะความเป็นสิริมงคลหยิบจับอะไรก็สามารถทำให้ชีวิตคุณนั้นเติบโตก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมามีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับขอให้โชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ